วันที่สามของการแข่งขันเทเบิลเทนนิสเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนกันแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้แชมป์ไปหลายประเภทแล้วค่ะวันนี้เป็นการแข่งขันในประเภทคู่ผสมรวมถึงประเภทเดี่ยวนะคะซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยเราก็มีมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
การแข่งขัน Southeast Asian Junior and Cadet Table Tennis Championship สองพันสิบหก ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาวันนี้เป็นการชิงชัยกันประเภทคู่ผสมและประเภทเดี่ยวของทุกรุ่น ซึ่งนักตบผู้เล่นไทยมีคิวลงสนามช่วงเช้าที่ผ่านมาคือประเภทคู่ผสมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสิริพวงทิพย์ที่จับคู่กับแคทริยาพงศรีสองกำลังหลักของทีมเยาวชนชาติไทยลงสนามในเสื้อสีกรมท่าพบกับคู่ของบูคงเฮียนกับบูทิทูฮาจากเวียดนามในเสื้อสีเหลืองเกมนี้แม้คู่ของไทยจะเป็นฝ่ายแพ้ไปก่อนในเกมแรกแต่ทั้งศิรวิทย์และแคทริยาก็อาศัยทีมเวิร์กเก็บได้อีกสามเกมที่เหลือส่งผลให้ทีมคู่ผสมของไทยเอาชนะเวียดนามไปหนึ่งต่อสามเกม เก้าต่อสิบเอ็ด สิบสองต่อสิบ สิบสามต่อสิบเอ็ด และ สิบสี่ต่อสิบสอง ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปพบกับคู่จากสิงคโปร์ก่อนที่จะแพ้และตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดาย อีกคู่ในรอบเดียวกันภัทรธรภัสรากับจินิพาเสวตบุตรเสื้อสีม่วงพบกับคู่เต็งหนึ่งอีธานเฟิงและนิโคหลิวในเสื้อสีเหลืองจากสิงคโปร์คู่นี้สู้กันได้อย่างสูสีต้องตัดสินกันถึงเกมที่ห้าก่อนที่คู่ของไทยจะเป็นฝ่ายแพ้ไปสองต่อสามเกม สิบเอ็ดต่อสี่ แปดต่อสิบเอ็ด แปดต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อเจ็ด และ สิบต่อสิบสอง ตกรอบไปอีกทีม ในช่วงบ่ายเป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยวของทุกรุ่นคู่ที่น่าสนใจเป็นการลงสนามของยานพงษ์พนากิจกุลในเสื้อสีม่วงความหวังของไทยในประเภทเยาวชนชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีที่ลงแข่งรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามซึ่งก่อนหน้านี้สองนัดยานพงษ์เอาชนะคู่แข่งมาได้ทั้งหมดโดยพบกับแบกุนติงจากสิงคโปร์คู่นี้ก็ยังคงเล่นกันได้อย่างสูสีจนต้องดวลกันในเกมที่ห้าซึ่งเป็นเกมตัดสินปรากฏว่ายานพงษ์เป็นฝ่ายแพ้ไปแบบฉิวเฉียดสองต่อสามเกม สิบเอ็ดต่อห้า เก้าต่อสิบเอ็ด ห้าต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อสี่ และ สิบสองต่อสิบสี่ อย่างไรก็ตามยานพงษ์ยังผ่านเข้ารอบเมนรอหรือรอบ สิบหก คนสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่มซึ่งชิงชัยกันในช่วงดึกของวันนี้นั่นเอง
และนี่ก็คือผลการแข่งขันในวันนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในประเภทเดี่ยวนะคะของทุกๆรุ่นค่ะซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะรายงานให้ทราบกันอีกต่อไปค่ะต้องมาคอยลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจทัพนักกีฬาเยาวชนเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยในการคว้าเหรียญรางวัลด้วยนะคะและคุณวงจินดารายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ